สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันสูตรที่มันเข้า 9009 เนาะเอาสูตรนี้ลงก่อน สูตรที่มันเข้า เดี๋ยวหาสูตรใหม่มาเพิ่มให้ <laughs> ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ที่ 20เนาะ ลาวพัฒนา สูตรนี้เป็นบนล่างเนาะ โบโล <laughs> บนล่าง 20/10/68 สูตรนี้เป็นบนล่างเป็นบนล่างเอาบนล่างมาอีกสูตรบนล่างผิดที่ตัวนี้ เข้าตัวเดียว09ที่4ชุดนะ4หาง จะย้อนดูที่03 94 56 100คูณ2 10หน่วย หน่วยบวก5สูตรนี้เข้าดีอยู่ดิบนล่างบนล่างอยู่นั่นไงแต่มันก็เข้า4 2เป็น8บวก5บวก6 6บวก5ย้อนดูนะคะ เป็น1ได้90 90 90มาตลอด1 2 3จับคู่คือ91 92 93 01 02 03ลืมข้าม เรียกไปที่91ตัดตัวกลางออกลืมข้ามมัน ไม่ตัดก็เอาไปเลย <laughs> เรียกว่าที่91ลืมต้องข้ามนี่13ไปเลย เพราะมันไม่เข้าสักทีตัวนี้นะ มันไม่เข้าก็เลยข้ามมันที่แล้วก็ข้ามเหลือ4หาง มันก็มาที่90 09เลขออก52 91 52 102ครั้ง10หน่วย2บวก5คงที่ 2 2 บวก 5 เฉยๆ 5 แล้ว 6 7 8 9 9 0 เหมือนเดิม แต่ก็มาที่ไม่ชอบ 9 5 6 7 7 9 ข้ามเลยเนาะ ถูกผิดไม่ว่ากัน มันจะไม่เยอะ 97 99 07 09 มันเข้าที่ 09 เมื่อคืน วันศุกร์เนาะ มันเข้าที่ 09 สูตรล่างนะคะ เป็นล่าง เป็นล่าง ล่าง ล่าง เป็นบนได้บัดนี้ ที่ FC ว่ามันจะเป็นบนหรือเป็นล่าง ต่อมาเลขที่ออกคือ 5 3 5 0 9 102 ครั้ง 10 1 ครั้ง หน่วย 1 ครั้ง 5 บวก 9 คงที่เลย ก็คือ 5 0 0 9 9 บวก 5 มีแต่ 0 ได้มันไหนได้ 9 เหมือนเดิมดิ 9 0 9 บวก 5 ได้ 4 4 ไม่เอา 5 6 เลย มาเป็น 6 เลย เพราะมันไม่เข้าตัวกลางสักทีเนาะ หรือจะเอาไปเลย 94 96 04 06 สูตรนี้มันเป็นบนล่างนะคะ บนล่างเลย อันนี้มาเป็นบน ตัวนี้มาเป็นล่าง ตัวนี้มาเป็น ตัวนี้เป็น บน ตัวนี้เป็นบน ตัวนี้มาเป็นล่าง อันนี้ตัวไหนจะมาเป็นบนล่าง สีหาง สี่หาง ไม่เอา 5 หรอก ตัดเอาตัวกลางออกไม่เอา มันไม่ค่อยมา 29 39ไม่มาเลย 94 95 94 94นี่แหละ มันจะมาเป็นบน <laughs> จะมาเป็นล่าง เพราะว่าบนมันมี28 29 20 4 5 6 2 3 4 2 5 2 6 9 1 0 9 0 4 5 6เหมือนเดิม ชอบก็จัดไปขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ หลักร้อยของเราก็คือ5 5บวก2บวก4ไม่เข้าดิมีแล้ว 9 10 11 1 5บวก9ได้4 5อันนี้ก็5บวก9ได้4 5เหมือนเดิม หลักร้อยนะคะ4 5เหมือนเดิม0บวก9 9 0 409 509 ตัวนี้มันจะมาที่494 594ถ้ามันมาเป็นบนนะ เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นบนล่าง ชอบก็จัดไปขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ชอบก็จัด ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะคะ 94 96แคปไว้ลุ้นจ้า บนล่างนะคะ สูตรนี้สี่หาง บนล่าง เป็นล่าง เป็นบน แล้วมันจะมาเป็นบนหรือเป็นล่าง คอยดู เดี๋ยวจะเอาสูตรที่ไม่สลับลงให้ จะไม่เป็นบนเป็นล่างบนคือบนเลย ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า